ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 วันพระ แรม 8 ค่ำ เดือน 7 ปีฉลู ตรงกับวันอัฏฐมีบูชา และวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานของคุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและรวดเร็ว คุณเพียงเดินตามแผนที่วางไว้ ทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จได้แบบก้าวกระโดด คุณมั่นใจตนเองและขยันสุดๆ จึงทำให้วันนี้ไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไร ก็มักจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี การเงิน วันนี้ระวังคนคิดไม่ซื่อ ลูกน้องบริวารยักยอกเงินทอง เสียผลประโยชน์จากคนโกงได้ การหาเงินวันนี้ไม่ง่ายเลย เพราะต้องฉลาด รู้ทัน บางทีก็ต้องงัดวิชามารมาใช้ ระวังการบาดหมางกันในเรื่องเงินทองกับผู้อื่น ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ง่าย และกินใจกันไปนาน ความรักและครอบครัว อยากจะหยุดพักเรื่องรักไว้ก่อน ความรักที่ผ่านมาทำให้คุณเหนื่อย อยากใช้เวลาเพื่อหยุดคิดสักช่วงหนึ่ง คนรัก ครอบครัว ก็เบื่อหน่ายกับความไม่เข้าใจกัน ไม่ยอมกัน จึงต้องต่างคนต่างอยู่สักพักหนึ่ง เผื่อว่าอะไรจะดีขึ้น สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม สีกรมท่า เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงิน และอสังหาริมทรัพย์ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความไว้วางใจ ความว่านอนสอนง่ายของลูกหลาน บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในโอวาท เวลามงคล 12:01 น.ถึง 13:30 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน งานวันนี้จะมีอุปสรรคที่ท้าทาย คุณจะเครียดกับการถูกหักหลัง กลั่นแกล้ง ให้ใจเย็นๆ และค่อยๆคิดหาทางออก เพราะหากคุณประมาทอาจจะส่งผลร้ายให้คุณถึงกับตกงานได้ รอบคอบให้มากค่ะ การเงิน คุณกระตือรือร้นในการหาเงิน มองหาช่องทางใหม่ๆอยู่เสมอ และไม่ลังเลที่จะลงมือทำทุกอย่างที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณมากขึ้น วันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่รายได้ที่ได้รับก็คุ้มค่ากับความเหนื่อยยากของคุณ ความรักและครอบครัว คุณพิถีพิถันในการเลือกคบคน ไม่ใช่ว่าจะเป็นใครก็ได้ คุณจะถูกใจเป็นพิเศษกับคนที่เข้าหาคุณแบบเข้าตามตรอก ออกตามประตู ความรักของคุณวันนี้จึงเป็นไปตามทำนองคลองธรรม บางคนก็นินทา บางคนก็ชื่นชม สีมงคล สีเขียว ส่งเสริมความน่าเกรงขาม อำนาจวาสนา และความเชื่อฟัง ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมโชคดีทางการเงิน มรดก และความมั่งคั่งร่ำรวย เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน จะมีการโยกย้ายงาน เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนสถานที่ทำงาน ซึ่งอาจจะทำให้คุณไม่ค่อยถูกใจกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นัก แต่ก็ขอให้อดทนนะคะ การปรับตัวเป็นสิ่งที่สำคัญในวันนี้ค่ะ การเงิน การเงินผันผวนถึงขั้นขาดมือ วันนี้งดการเล่นพนัน หรือเสี่ยงโชคทุกชนิด เพราะจะมีแต่เสียไม่มีได้ และให้ระมัดระวังการขัดแย้งในเรื่องเงินทองกับผู้ใหญ่ หรือคนที่มีอันจะกินกว่าคุณ และคุณก็มักจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ อย่าพยายามเอาชนะ วันนี้ไม่ใช่วันของคุณในเรื่องเงินทอง ความรักและครอบครัว คู่รักที่มีปากเสียงต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะมีเกณฑ์ที่อารมณ์ของคุณจะร้อนถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน ซึ่งจะทำให้เรื่องราวยิ่งบานปลาย จนกลายเป็นการเลิกราหย่าร้างกันได้ ส่วนคนโสดยังไม่เหมาะที่จะพาคนรักเข้าไปรู้จักกับคนในครอบครัววันนี้ค่ะ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมความคล่องตัวทางการเงิน โชคลาภจากการเสี่ยง และมรดก ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความสุขสมหวังในความรัก ความเมตตารักใคร่จากผู้ใหญ่และคนทั่วไป เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้งานราบรื่น สำเร็จสมดังใจหวังได้ง่ายกว่าที่คาดคิด คุณใช้เวลาส่วนใหญ่ในการวางแผนงานขั้นต่อไป บางคนคิดที่จะเปิดกิจการเป็นของตนเอง ขยายสาขา หรือเริ่มทำในสิ่งที่ท้าทายที่ยังไม่เคยทำ ยังไงก็ดี ความคิดของคุณจะถูกต่อยอดออกไปอีกได้ ก็ต้องใจเย็นและรอบคอบ พนักงานลูกจ้างมีเกณฑ์อยากเปลี่ยนมาเป็นเจ้านายตนเอง การเงิน การเงินต้องระมัดระวังการใช้จ่าย คุณจะเริ่มมีเงินมากขึ้น แต่ก็ยังไม่ครอบคลุมการใช้จ่ายนัก ขอให้วางแผนให้ดี งดการเสี่ยงโชค และซื้อของฟุ่มเฟือยค่ะ ความรักและครอบครัว ให้ใจเย็นๆกับคนในครอบครัวนะคะ อย่าเอาแต่อารมณ์ และแสดงความไม่พอใจจนทำให้เกิดความตึงเครียดได้ วันนี้คุณดูหงุดหงิดกับเรื่องในบ้าน และแสดงออกมากเกินไปหน่อย ส่วนคนโสด คุณไม่รู้สึกพอใจใครหรืออะไรง่ายๆ ไม่เหมาะที่จะเข้าหาใครในวันนี้ค่ะ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมอายุมั่นขวัญยืน ความสุขกาย และความสดใสร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมสง่าราศี ความเป็นมงคลในสิ่งที่ทำ วาสนา และโชคลาภที่ควรได้ เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน ข้าราชการหรือพนักงานประจำจะได้รับข่าวดี มีการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง มีความก้าวหน้าทางด้านการงานเป็นอย่างมาก คนค้าขาย คุณจะมีโชคทางด้านการงาน และยังได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่มีฐานะอีกด้วย การเงิน คุณเหมาะกับงานที่ละเอียดอ่อน และต้องใส่ใจ งานประเภทงานฝีมือ หรือดูแลเด็ก จะทำเงินให้กับคุณได้มากในวันนี้ และคุณยังละเอียดถี่ถ้วนในการบริหารการเงิน ซึ่งทำให้คุณมีเงินหมุนได้อย่างไม่ขาดมือ แถมยังมีเหลือเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอีกด้วย ความรักและครอบครัว รักของคุณจะมีความหวังที่จะสร้างอนาคตร่วมกันได้ คุณพยายามที่จะยกระดับฐานะและความมั่นคงในชีวิตเพื่อเขา ส่วนคนโสดอาจจะถูกใจใครบางคนที่มีบุคลิกขยันขันแข็ง สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความรัก ความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.
คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน ระวังการขัดแย้งกันในด้านการงาน ยิ่งหากมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่จะทำให้ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ ก็จะยิ่งทำให้ความขัดแย้ง ทวีความตึงเครียดมากขึ้น ทำให้งานเดินไปอย่างยากลำบาก จึงควรหาทางออกที่เหมาะสม ซึ่งต้องใช้สติและความยุติธรรมเข้าช่วย การเงิน การเงินที่มีปัญหาอยู่ก่อนนี้ จะเกิดการฟ้องร้องดำเนินคดี ขึ้นโรงขึ้นศาล ซึ่งคุณจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ระวังการถูกโกงให้เสียเงิน ซึ่งจะเป็นเงินก้อนใหญ่ ทำให้คุณปวดหัว ความรักและครอบครัว สำหรับคนมีคู่ อะไรที่เคยยากต่อการทำความเข้าใจ วันนี้ให้ลองหันหน้าเข้าคุยกันใหม่ดูนะคะ เพราะมีเกณฑ์ที่จะเกิดความเข้าอกเข้าใจกันได้ง่าย บางคู่จะได้ย้ายออกจากบ้านพ่อแม่ เข้าไปอยู่ในบ้านของตนเอง ทำให้บรรยากาศชีวิตคู่ดีขึ้น คนโสดมีเกณฑ์ได้กลับไปคืนดีกับคนรักเดิมค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมชื่อเสียง เกียรติยศ ความน่าเกรงขาม และความเคารพ เวลามงคล 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกาคนเกิดวันศุกร์ การงาน งดการร่วมหุ้น3หุ้น เพราะจะเกิดปัญหาอย่างแน่นอน ระมัดระวังการกระทบกระทั่งกันในระหว่างการทำงานกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้บังคับบัญชาได้ เพราะนอกจากคุณจะไม่ชนะแล้ว ก็จะมีปัญหาเรื้อรังตามมา และยากต่อการประนีประนอม การเงิน คุณเหนื่อยมามาก วันนี้จะเป็นวันที่จะเก็บเกี่ยวผลกำไร การวางแผนทางการเงินอย่างดี จะส่งผลให้คุณมีรายได้อย่างสม่ำเสมอ คุณสนใจการหาเงิน มองหาแหล่งรายได้ใหม่ๆอยู่ตลอด บางทีก็ดูเคี่ยวจนเกินไปบ้าง แต่โดยรวมแล้ว การเงินสะพัดดีมากค่ะ ความรักและครอบครัว วันนี้ต้องระมัดระวังให้มาก ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเอง หรือคนในครอบครัว เพราะมีเกณฑ์ที่จะได้รับอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน หรือเจ็บป่วยอย่างกระทันหันได้ หาเวลาปล่อยปลา หรือทำบุญบริจาคทรัพย์ ช่วยเหลือโรงพยาบาลก็จะดีค่ะ รักที่คลอนแคลนอยู่ มีสิทธิ์ขาดสะบั้นลงได้ สีมงคล สีดำ สีม่วง เสริมความมั่นคง ความกล้าหาญในการเผชิญหน้า และชัยชนะในการแข่งขัน ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้สิ่งที่คุณสังหรณ์หรือรู้สึกตังหงิดในใจ มักจะเป็นไปตามนั้น คุณจะมีโชคในงานที่มาจากบริวารอายุน้อย งานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ การใช้ความละเอียดอ่อน หรือเกี่ยวกับเด็ก จะเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี แต่ก็ระวังอย่าใจอ่อนจนเกินไปในงานที่ต้องใช้การตัดสินใจที่เด็ดขาดค่ะ การเงิน คุณจะหมดเปลืองไปกับการพบปะสังสรรค์ อาจจะเป็นเรื่องงาน หรือการต้อนรับเพื่อน ญาติพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันมานาน แต่การเงินก็ยังมีเข้าออกไม่ขาดมือค่ะ ความรักและครอบครัว ระวังความแข็งกร้าวในครอบครัวที่จะสร้างความร้าวฉานขึ้นได้ ต่างคนต่างมีทิฐิ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์แตกร้าวได้ง่าย ยอมกันสักหน่อยเพื่อครอบครัวด้วยนะคะ ส่วนคนโสดยังไม่กล้าที่จะรักใคร เพราะบทเรียนที่ผ่านมา สีมงคล สีชมพู สีบานเย็น เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาจากคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมยกย่อง เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 น.ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ